มาแล้วไป คนดูแสนแปดแล้วตอนนี้ โอ้โหเรา สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับโอ้โหครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
อยู่โอ๋ดั้มซิ่งครับผมนะครับ
ให้อภัย
ขึ้นไหมพี่ตั้มขึ้นยัง
ตัวเอง
ครับ
เตือนยังไลฟ์สดขึ้นเตือนยัง
ใช่ใช่ใช่เจอกัน
เอออ่าไหนวะ ครับคนดูไปไหนมาเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ประกาศด่วนคุณได้รับ
ไม่สวัสดีหรอก
ห้าพัน บาทเข้าสู่ระบบเพื่อถอนวันนี้ เอาพี่พี่พี่เอาเอาไปถอนให้หน่อย
สวัสดีครับเสียตีครับหลักหกสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับตาโอจุงกะสวัสดีครับจุงกะ อะไรอะไรครับผมนะครับจุงกะครับผม โอ้ สวัสดีครับพี่ดำรงครับผมสวัสดีครับผมนะครับ ก็ฝากเอ่อ กดไลค์กดแชร์นะผมนะครับ เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อน บรรยากาศ ในอู่ครับผมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์โอไม่เห็นไปไปขับให้โทรหนึ่งแล้วเหรอครับอาจารย์ไม่ครับผมนะครับ สวัสดีครับผมนี่ก็ทีมงานในทางอู่เอ่อ
ฟางก็เริ่มฟางก็เริ่มหลายขวดแล้ว
ชายใหญ่ครับผมนะครับนี่
กูมีวันเลิกแล้วบัดนี้
เราลืมแล้ว
นี่
บ่บ่เลิกแล้วบัด
กำลังถอนกันอยู่เลย
กินตลอดชีวิตเลยบัด
ทำไมแสงมันเยอะแท้แสงนี่
ผมมีเรื่องแล้วกิน
นะครับผม
เอากินจนหมอกเลย เราอยาก
ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนะครับนะครับ
มัน
อ่าแล้วก็อีกอันนี้
มันตรงนี้
ที่ที่แรกว่าว่าสิเลิกไหมที่แรกอ่ะ
เคยเลิกแล้วมันไม่เมียคือเก่าก็เลยบ่เลิก
มัน บ่แม่นเลิกชั่วคราวได้อยู่
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแนว ในการถ่ายนิดหนึ่ง มันย้อนแสงโอ้โหชัดแจ๋วสวัสดีครับ
อาสุอาจารย์ จำได้ไหม
สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ
อ่ารู้สึก
กินเราไว้จะเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับพี่น้องเด้อพี่น้อง
งวดลัง
สวย โปรมันภาษาเกาหลี
บ่
เออ
สวัสดีครับพี่สมยองนะครับผมนะครับสวัสดีครับผมนะครับ
เพราะสรานี่มันภาษาญี่ปุ่น
อะไรนะ
เออ
อะไรไปตั้ม
โอ้
ว่าอาจารย์
ว่า ภาษา
ภาษาอะไร
เอาเมื่อกี้คุยคุยกันว่าไง
โอ้ยไอ้ง้อยบลองมันภาษาเกาหลี
อ๋อกำลังถอนเลยครับพี่ดำรง
ถ้าเพสรามันภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
เออ
กำลังถอนเลยครับพี่ นะครับ นี่ก็
แต่
บรรยากาศในอู่เรานี่นี่นี่ครับ เออ ก็อยู่กันหลายคนครับอยู่กัน เจ็ดแปดคนครับผมนะครับ
โอ้ทีมงานเขาสี่สิบห้าสิบคนหมดเลย
โอ้ผู้สาวไอ้ไฟนั่น
ยันบ้องยันบ้อง
จัดบ้อง
สิซื้อบุหรี่ให้มือละซอง่
ก็ฝาก เอ อกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับ นี่นี่ช่างใหญ่เรานี่
จัดบ้อง
อาจารย์สันนี่คนนี้เลยสุดยอดเลยคนนี้อาจารย์สันนี่
พี่โอครับ
นะ ครับ
ผมผมโสดนี่ผมบ่อยากโสดนี่ผมต้องเฮ็ดจังไดครับ
โอ้ยโทรศัพท์คอย
อ๋อ
ต้องหาเมีย
กดออกมันก็บอกว่าเพลง
เจ้าหูวะ เจ้าต้องเป็นคนโฉดก่อน
บ่อยากโสด
โฉดก่อนโสด
สวัสดีครับพี่สิงหาสวัสดีครับ
บ่อยากโสดตรงใดเนี่ย
โอ้ยังสบายดีบอกโอ้มีโสปอแล้วเลยครับผม เอฟ ซี สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีหายไปใส่มากครับโอ้
โอ้โหมาอยู่หน่อยนะ
ก็มาทำงานอยู่นานพี่ ไม่ค่อยมีเวลาเลยถ่ายสดๆนะครับ
เออผู้ชายดอกบ่ได้อยู่นำข่อยดอกซะนะ
ป้า
นะครับก็
คืออ่า
ทางนี้ก็เรื่อยๆครับผมนะครับ
อืม เรื่อยยนต์บอกหรือเรื่อยเครื่อง
ยับละเจ้า
บ่อยากโสดเฮาต้องมีเมีย
เรื่อยๆมือ
เจดาพาเพลินสบายดีไหมครับสบายดีครับผมนะครับพี่สมยอมสบายดีครับผมนะครับก็
บ่อยากโสดเฮาต้องมีเมีย
ง่ายๆคือหากบหาเขียด
เดือนเดือนไอเดือนหนึ่งก็ไปประมาณสัก
ถ้ามันหาถ้ามันหาได้คือตามตลาดนัดนี่
สักสองครั้งครับผมกลับบ้านสักสองครั้งนะ
พี่สาวข่อย พี่สาวข่อย
นะครับ
เรื่อยจริงๆ
บ่ทันมีผัวได้พี่สาว
สวัสดีคนดูนะครับคนดูเก้าคนยอดเก้าไลค์นะครับผมนะครับ
เรื่อยจริงๆ
พี่สาวสาวหนุ่มสาว
บอกคิดฮอดเอฟ ซี บอคิดถึงอยู่พี่สิงหาก็ งานมันเยอะเลยพี่เนาะช่วงนี้งานมันเร่ง
สนใจผู้บ่าวลาวบ่ว่าสิ
นะครับ งานก็เร่ง นะครับก็ฝากเอ่อกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผมนะครับ
โอ้ รถแรงอีหลีว่ะคันนี้ เขาไปรีแมปร้านไหนอาจารย์
ท่านไหน
อืม
แรงชิบหายเลย
โอ้โห
โอ้โหวิ่งโคตรแรง เห็นว่าน่ะ
แรงจนกระเปิงปวด
เฮ้ยนะ
ผมเปิดเลย
โอ้ยบัตรถุงหงายเลยเว้ย
โปงเปิดเลย มาทุงหงายเลยโอ้ยตายตายแล้ว
โคตรแรงโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
โถ่ให้มึงอิหยังก็เพื่อซื้อแห้งนี่
ไอ้เสียเบิร์ดจัง เสียเบิร์ดยอมเนี่ยเนี่ย
อ๋อเบิร์ดราคาอีกยอมเลย
เออเบิร์ดหลังห้าหรือว่าไอ้นั่นน่ะ
อ่านส่งไว้
ยอมเลยใช่ไหม
เยเป๋อยอมอ่ะ
เจ้าซุกแนวนี้ให้มึง
จูนสุดยอดอ่ะ
นะครับโอ้
หัวกำลังเก็บเสื้อผ้า
ประมาณสักเกือบปีมั้งไม่ได้สวัสดีครับผมเกือบปีแล้วตอนนี้ นะครับ
เอ้ย
สวัสดีครับพี่ชัยสิทธิ์เกตนะครับผม
ต้องหาจานของมึง
โอ้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาครับผมนะครับตอนนี้ก็
เขาว่าคน
พยายามจะลงถ่ายนะครับก็ ลงไปคนดูก็มาดูไม่ว่ากันไปครับผมนะครับ แชร์จานผมครับครับสิงห์ครับกับผมครับผมนะครับ ดูมือครับพี่จะดำ ปิ๊บปีเลยครับมือ
มือพี่ไม่ดำเท่าไหร่มือผมดำกว่า
ไหนมาเอากล้องนี่มาเนี่ยกล้องนี่ไหน
นี่มือผมดำกว่า
นี่โอ้ยอยู่มือยาสูบ้อีก
อู
ทำงานครับอย่าไปกลัวเปื้อน
อืมนักรบต้องมีบาดแผลบาดบาสัน
ใช่ ใช่ทำงานอย่าไปกลัวเปื้อน ถ้ากลัวเปื้อนก็ ซื้อเปนอน
อืมสายเปย์อยู่แล้วเราสายเปย์
สายเปย์ใช่เราสายเปย์แล้ว
หลายปี
ครับผมครับโอเคครับพยายามจะพยายามก็ถ่ายไป
ใช้
มือไม่ดำจำกันไม่ได้ใช่ครับผมนะครับ มาแล้วไอ้ตัวป่วนมาแล้วเนี่ยตัวป่วนเนี่ยเนี่ยเดินอ้อมมาแล้วเนี่ยปุ๊กนี่ <laughs> นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับ นี่นี่ โจ้มีคนเอกคนลาวมาเลย จานโอมีเดี๋ยวดูภาษาดิใช่ไหมนี่ให้ดูภาษาเดี๋ยว
ใช้ใช้ใช้
นี่ ใช่บอนี่ภาษาลาวใช่บอจานโอ
อืม
มีหยังอ่ะเอาอ่านไม่ออก
เอาลูกศรออก
อ้าว
เอออยู่น้ำจานโอ้อยู่บ่ โอ้ยบ่อึดหลายโพดอืม
แปลพูดไปสิอะไรนะ
หึ
จานโอมี
มีคนลาวอยู่ด้วยไหม
มีครับนี่ครับนี่นี่นี่
อืม
นี่ครับอันนี้นี่ครับพี่โจ้คนลาว
มี อืม
เฮ้ย ไปแสดงตัวตนวันนั้น
ชื่อว่า อีหยังวะ
อันนี้อันนี้ช่างโจ้ครับช่างโจ้ช่างเชื่อมครับมาอยู่ที่อู่แล้วก็ไอ้ป้อง
อะไร
ผมช่างโจ้บลูทูธผมช่างโจ้บลูทูธ
ไอ้ป้อง อ๋อนะครับแล้วก็
ช่างโจ้บลูทูธนะครับ
นะครับมีมีมีครับ
ฝาก ฝากด้วยนะครับ
คนนี้สุดยอดครับ ทำงานทุกอย่างได้ครับ
อืม
เชื่อมได้ทุกอย่าง
เอา
มีครับคนลาว
มี
โทรมาไม่พูดโทรมาทำไมอ่ะ
มีอย่างเดียว คือ
อะไร
ความรักไม่มีเหมือนเขา
ความรักไม่มีเหมือนเขานะครับผม
ฮะ
อืม
ว่าจังใด
โทรมาไม่พูดโทรมาเพื่ออะไร
จานโอ โอคือ
ฮะ
อ่าเขาตอบมาดิมานี่นี่ก็ตอบไปเลยพี่อ่านดิ
ว่า ว่า
พูดอะไร
นี่ อ่านมาจากไหนเป็นเป็นไหน
แข่งไหนสารวัน
เออสารวัตร
สารวันไอเคไอเคไอเค
อ๋อนี่นี่ดูหน้าก็สารวัตรนี่
ไอเค
สารวัตรเตี่ยลงสารวัตรสารวัตรเตี่ยลง
งานแล้วนั่งกินเหล้ากัน
อันนี้จริงครับมีมีมีอยู่ครับ
ไอเคไอเคจังหวัดไอเค
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ถูกกฎหมายทุกคนนะครับผมนะครับ
อยู่ไหนเนี่ย
หมูหมูตรงไหนไม่รู้
เออนะครับผม
ตอนนี้รู้สี่สิบดีกรี
อยู่ไหนบ้านพ่อนะ
ใช่ พวกนี้ตำรวจตัวเองสคบลง
ฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อที่มาทำก็คือเป็นพี่น้องของช่างแก้วของผมนะครับ
ไม่ใช่หรอกบ้านพ่อไม่ใช่อย่างนี้หรอก
นะครับ
อย่ามามั่ว
โดนตัวไหนเนาะ
บ้านพ่อไม่ใช่อย่างนี้มั่วอะไรเอง
ไปเจอ ไปเจอเทียนทำไงนะ สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้ออยากดูคน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไลฟ์สดนี่เปิด
ไลฟ์สด
กล้องหน้าหรือกล้องหลังวะเนี่ย
กองหน้า
เออเออดีแล้วถ้ามันกล้องหลังชิบหายเลยผมอะ
นะครับอยากให้คนดูสัก เอออย่างว่าแหละผมก็
ไลฟ์สดกล้องหน้าไปอย่ามากล้องหลัง
มันห่างมานานนะเพราะบู้หลายเดือนเลยที่ผมไม่ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีครับผมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับผม
โอ้ ไปตะวันแดง
จารย์โอได้ไป อะไรเนาะอ่านตัวท้ายไม่ถูกเว้ยมานี่
เนี่ย
ภาษาลาวนี่โจ้ มาอ่านเปลาวหน่อยสิลูกโอ
ดูโอ้กำลังจะไปตะวันแดงกัน
้ย
ภาษาลาวภาษาญี่ปุ่นบ่มีบ่
บ่มีบ่มี ขับอยู่ครับแต่ไม่รู้ขับของใครนะปีนี้
ว่า
จานโอบ่ได้ไป ทางอะไร
หาเสียเสียตีนบ่
อ๋อ
ตีนอีหยังอีกบ้านนี่
เสียติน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 เสียติน
เสียตินที่ผมเมื่อวานที่มาถ่ายนะเสียตินเสียตินเออ
เออเสียตินไม่ใช่เสียตีนโอ้แต่เสียตีนชิบหายเลยก็เมียบเลย
โอ้ยเสีย เขียนเสียเขียนให้ถูกแน่นี่เสียตีนแม่งอุ้ย้
โอ
มัน
ตาย
จานโอได้ที่เอายังครับพี่สิงห์ยังยังไม่ได้เลยพี่
บ่ถูก
เสียติน
เพราะว่า
เขียนว่าเสียตีนไหม
ตีนสระอีตินสระอี
เออ
ไม่
เสียมันเขียนบ่ถูก
ตีนน่ะตีน
สวัสดีครับพี่บอลนะครับสุด
ตีนถูก
เออโอ้ตีนมันบ่แม่นตีนมันตีนกันยังว่าโอ้
ที่รักนะครับทีมงานเสียช็อปนะครับ ครับผมนะครับ
แสดงว่าผิดมันสอง
โอ้ยกะตีนกับเมียบแล้ว
ก็คือ ก็คือทางเนี้ยถ้า
เสียตีนมันเสียตีน
หกล้อกับ
อ่า
บ่แม่นเสียตีน
แต่แต่เขาเขียนว่าผิด
ทำงานอู่หกล้อผมว่าเลิกอู่ดีกว่าครับผมนะครับ
แหมมันมันมีสระอีกับสระอี
ผมผม ผมอ่านถูกแต่เขาเขียนผิด
เออ
เพราะว่า
มันต้องเสียตีน
เพราะว่าตอนนี้ลูกเออลูก
เสียตีนนิดเดียวนะ
ลูกผมอ่ะมันโตแล้วเอ่อค่าใช้จ่ายเยอะครับ
เออ
ก็มีทุกวันนะครับผมนะครับ
เขียนมาถูกผมก็อ่าน
โอ้โหคันว่าเสีย
ถูกต้องตามกฎหมายเหรอ
คันว่าเสียตีนกับเมียบกันอยู่หมดนี่
ตินอย่าไปลากเลยถ้าเป็นตีก็ตีเลยนะติน
เสียงสั่นไหมสระอีไหม
เออ
เออ
ตินอย่าไปอย่าไปลากยาวก็ไปตีเลยมันเออ
ถ้าสระอีก็หมดแล้วเมียบ
อีกับอีเหมือนกันนะถูกไหมใช่
เออ
อีอีอืออือ
สลีสลี
ใช่สระอีมันจะเสียงสั้น
กออีกีกออีกี
ได้อะ
เออกันว่ากี้เนี่ยก็คือว่าสระอีเออ
อ่า
ฮออีฮออี
เอออันนี้นั่นข้อยก็บ่รู้จักดอก
บ่อะคือ
โอ้ ยไปแล้วไปแล้ว
จานฝากแฟนผมด้วยบอลสุธิรักทำห้องเพลงครับพี่สิงหาโอเคครับพี่ โอเคนะครับ
กาแฟ
ก็ฝากเอ่อ
มานี่ มา
ติงโตไหม
บอลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยเด้อ
มา
นะครับ
กูอยากกินต้มไก่นี่เจ้า
นะ
ไปหาไก่มาให้ค่อยต้ม
แต่งตัวเที่ยวไหน
ดูว่า
ใบกัญชาไปพร้อมแล้ว
อยากกินต้มไก่แต่บอกคุยกับหมาให้ผมเลยครับโอ้ ไม่ได้หรอกพี่
บ่ปลาเอาดอกสูน่ะ
<laughs> อ่ะดูเอา เอาพี่น้อง ดูเอา
นี่นี่นี่ปรมาจารย์ไก่
นี่ ใช่นี่ตัวจับไก่ในคนนี้เนี่ย
อืม
โอ้ยแปะ
ไก่สดไปบ่เลยอยู่นี่ ย้อนไม้เลยไก่สดไปตายเบิด
นี่ไง มานี่ แปะเอาไก่ไอ้ให้ ให้ พี่เขาตัวเด้อโอเคไหม โอเคจับมือโอเคเอาตกตกลงกันแล้วโอเคเออเขาจะ
ไปไหน มาไหมจะไปรับ
โอเคโอเค โอเคไหม โอเค
แล้วเลยตีเขียวรู้ด้วย
โอเคก็พอมันจูบปากรอเฟโอเคไหม โอเคป่ะ โอเค โอเคดูกันโอเค
เราพูดจริงเลย
นะโอเคกันเดี๋ยว ดูว่ะก็โอเคมาจูบปากอีก
ทุก
โอเคไหมนี่ เออ
วันนี้
นะครับ ก็ตอนนี้พยายามผมก็พยายามลงคลิปไปสักคลิปสองคลิปก็ดีต่อวันนะครับผมนะครับ
มานี่ก่อน เอา
อืม
ก็ถ่ายได้ไปก็ฝากเอฟซี
ดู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 ของดูอะไรเองไม่ได้กินเหล้าอ่ะ
ด้วยครับ ดูติดตามดูเลยเด้อกดลงกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ
เองไม่ได้เมาอ่ะเองดู
อะไรกันไม่เมา
ผมนะครับ
เรียบร้อยอ่าเก็บ
มานี่ มานี่ก้อนไม่อย่างอยู่ เอา <laughs> โอ้โห
ไหนอะหมดยังอาจารย์
อืม
โอ้แนวถอนอ่ะโอ้
นู่นนู่นนู่น
อาจารย์โดง เสียโดง โอ้โห
I just wanna be อยากเป็นแฟนอยู่ได้บ่
เป็นของไฟแล้วตอนนี้ ไป
ได้บ่นอ
ไปดูสิทั่วแดนด้วยกันแล้วตอนนี้
อย่าให้ผมเมาผมเมาแล้วผม รั่วอย่างเดียว
เราเด้อบ่แม่นน้ำเต้าหู้
นั่นดิ
เสมอเสื้อ
ว่าซัน
เสมอเสื้อใจไฟว่าได้ดอก
ไอ้
ฮะ
ตัวอย่างสมมุติสมมุติกับตัวอย่างนี่คือกันบ่
ให้ดู
ตัวอย่างนี่มันสิเขียนเป็นประโยคเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาเลยเลย
ตั้ม
แต่คันว่าสมมุตินี่มันคือว่าคิดออกมาจากใจ
อืม
ตั้ม
อืม
แม่น
อันนี้กล้องหน้าเด้อ
อ่ะสมมุติก็ได้อ่ะ
โอ้ เออสมมุติ
เจ้าซื้อของนี่น้ำส้มน้ำหวานนี่จะต้องซื้อมาครบเป็นบ่
แม่นแม่น
ถ้าจะเอาผู้ชายผู้สาวมานี่ต้องต้องเอามาให้ครบเด้
คันผู้สาวมานี่
ถ้ามาผู้เดียวนี่ เจ้าเจ้าลุก
คันว่าผู้สาวมานี่คันว่าบ่เกลือกับน้ำปลา เจ้าสิซื้อเหล้ามาอยู่บ่มันเปลืองเนี่ย
ยังครับยังครับสิงหายัง
แม่น
แต่เจ้ามาผู้เดียวเจ้าลุก
หึ
เจ้าบ่ได้กำไรดอกขาดทุน
โอ้ยข้อยซื้อเกลือกับน้ำปลามันสิขาดทุนหม้องใดเจ้าซื้อเหล้ามันขาดทุนตั่ว
ใช่ เกลือสิบบาทเต็มห่อเนาะ
สองบาทนั่นส่วนแต่สิเลียเอา
เออ โอ้ ฮอตดีแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ก็เหล้าก็เจ้าซื้อเหล้ามาเขายกเอายกเอาก็ซื้อเกลือมา
เออ
บ่มีปัญญาเลียเอาดอกสองบาทน่ะ
เออเอา อันนี้สายหลุดครับผมเลยครับเพื่อน
เออก็บอกไว้ซั่นล่ะ
เนาะ
นะครับ ไม่หันหันหันโลโก้ไปข้างหน้าข้างหลัง หันไป
เอา
เฮ้ย
ไม่ได้
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
บ่
ใช่
โอ้
เสียทุนเยอะอยากได้ โอ้อาจารย์ อาจารย์หนูอาจารย์ผมไปไหนแล้วลูกพี่ผมไปไหนเขาเดินหนีแล้วลูกพี่ผม
ปากแดงวันนี้บ่ได้มาใส่บ่แม่นดอก
อันนี้ ว่าซั่น
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยว บ๊ายบายก่อนทีมงานโอเคเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวจุดท่าพอดีจุดพอได้ โอ้โหอะไรก็ห้ามมีแต่แสดง
อะไร
จุดพอดี
ไป
โอเคกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบายครับผมฝากติดตามนะครับโอ๋ดั้มซิ่งครับผมนะครับนี่ครับนี่ คนนี้สุดยอดเลยทำงานเชื่อม บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายครับผมนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบาย
เงาะป่าเนาะเงาะป่าออกมาจาก
ไหน ไหนเงาะปลาอยู่ไหน
อยากถอด อยากถอดร่างเงาะอยู่ถอดบ่ได้
ฮะ โอเคนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตายเงาะปงเงาะป่าก็มา
เออ โอ้โห ไลฟ์สด